ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเลือเพื่อนพิสูจน์สมเนณ์ทั้งหลายวันนี้ก็มาฟังเรื่องราวในท้องเรื่องของบรรษพรพนางสามาวดีแต่ว่าประวัติเดิมของบรรดานาสามาวดีที่จะเข้ามาเป็นเอ,อกอครมเหสีเข้ามาเจ้าจีนจบไปแล้ว <c oughs> แต่เรื่องจริงๆข้างหน้ามีมากวันนี้ก็มาว่ากันถึงประวัติของบรรนางวาสุนทัตตา นี่เป็นอัครมเหสีคนที่สองความมีอยววาใกล้ๆกับเมืองโกสัมพีมีอีเมืองหนึ่งที่ว่ากรุงุเุเชนีมีพระราชามีพระคนนำพระเจ้าจันทประโชตเป็นพระราชาความจริงบ้านแคว้นดินแดงติดกันน่าจะเป็นมิตรกันแต่แต่ว่าพระเจ้าประจันทประโชตนั้น ทราบข่าวว่าพระเจ้าเทนมีมนพิเศษแล้วมีพินพิเศษสามารถจะเรียกช้างเรียกสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์จึงมีความปรารถนาจะจับพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์ให้พระบาทเท่าเธอบอกมนให้อายะขอกันเฉยๆก็อายใจจึงปรึกษาหมัยข้าราชบริพาร อามาดข้าเบริพันธ์ก็กราบทูลว่าไม่สําเร็จไปจาข่าพร่าเจ้าเทนนี่มีฤทธิ์เมียมนาจมากยากที่พึงจับได้ยิงหาหรือกันว่าควรจะทำยังไงก็เตที่ประชุมตกลงว่าควรจะทำช้างปลอมเอาสารไปไมมมาสารเป็นช้างทำเป็นช้างยนต์แล้วก็มีคนอยู่ในช่างหกสิบคน รีกว่าดึงสายยนงวงงวงข็อยับได้ขาเดินได้หัวสั่นได้เหมือนกับช้างจริงๆทำไวในทีทไ่ทไกลทําเหมือนกับว่าช้างจริงๆเดินไปเดินมาแต่ช้างใหญ่มากสูงมากเป็นพิเศษ <c ười> ้วจุคนได้หกสิบคนมันเท่าช้างธรรมดาไม่ได้เอาไปปล่อยไว้ใกลเขตแดงของพระเจ้าเทนคือเมืองโกสัมพี แล้วก็ซุ่มกองทัพไว้ทั้งสองข้างทางในป่าลึกซุ่มไว้ตั้งใจว่าพระเจ้าถินยังไงไงก็ต้องการช่างตัวนี้แน่ต่อมาพรานป่าเห็นเข้าเห็ช่างนี้ขาวผ่องเผือกเผาทั้งตัวซึ่งตามธรรมดาช่างเผือกเนี่ยเผือกเฉพาะจุดแต่ช่างตัวนี้เผือกทั้งตัว แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมีสง่างามกว่าช้างธรรมดามากเธอก็อยู่ไกลเข้าไปไกไล้ไม่ได้ยังไม่กราบทูลให้พระเจ้าเทนทรงทราบพ, <c oughs> พระเจ้าเทนก็ยกทัพไปตามสมควรไปถึงก็ดีดพินแล้วก็ไร่มนให้ช้างมาหาไร่เท่าไรก็ช้างมันไม่ใช่ช้างข้างในมันเป็นคน ไอ้ตัวช้างเกิดเป็นช้างสายมันก็เดินหนีเรื่อยๆท่านก็โกรธไปเรื่อยๆมันก็ไม่ทันในที่สุดก็เปลี่ยนจากช้างขี่ช้างเป็นมา้าม้ามันวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขาขี่ช้างก้าวไปไม่เร็วทันพระเจ้าเทงก็วิ่งเข้าไปใกล้ช้างถลงพร้อมเข้าไปในเขตเขาไปกรุงเชนีตอนนั้นปรากฏทหารที่ส่มอยู่สองข้างป่า <c oughs> ออกมาจับพระเจ้าเท่นได้นำไปถไวายพระเจ้าจันทบัโชตบรรดากองทัพของพระเจ้าเทียนเจ้านายถูกจับก็ยับยั้งอยู่ชายแดนยังไม่กลา้าจะล่วงล้ำเข้าไปเกรงว่าเขาจะฆ่าเจ้านายแล้วก็เคยฟังข่าวว่าถ้าเจ้านายถูกทำร้ายเมื่อไรอก็จะโจมตีมานนั้น <c oughs> นี่อันตรายใหญ่ไม่ได้เกิด พระเจ,ะาาจาะเ้าประจันตประโชดมื่อจับพระเจ้าเทนไปได้แล้วก็ยังก็ย้ำเข้าไปเป่าแล้วก็กล่าวคำโดยสรุปว่าขอพูดโดยย่อว่าขอเรียนมนต์สำหรับเรยียกสัตว์พระเจ้าเทนถามว่าท่านจะไหวเราได้ไหมถ้าไหวเราได้เราจะให้เรียนถ้าไหวเราไม่ได้เราไม่ให้เรียนพระเจะเ้าประจันตประโชดก็บอกเราไม่ไหวท่าน พระเจ้าเทีบอกว่าถ้าท่านไม่ไหวเราเราก็ไม่ยอมให้เรียน <c oughs> สิทธิ์ที่ไม่มีความเคารพในครูเรียนกันไม่ได้ท่านจะขังหรือท่านจะฆ่า,าเราก็ตามใจท่านอิสระในร่างกายของเราในตอนนั้นพระเจ้าเทียนยืนแสดงความเคารพพระเจ้าประจันได้ระโชดถามว่าทําไมจะไม่แสดงความเคารพเราในฐานะที่เราเป็นพระราชา ได้ก็บอกว่าท่านเป็นพระราชาของคนอื่นเราถือว่าท่านจับเรามาเป็นเฉลยในเมื่อเราเป็นเฉลยของท่านเราไป็ศัตรูกันจะไหวกันทำไมเมื่อถึงมาไหวท่านท่านอยากจะฆ่าเราท่านก็ฆ่าท่านอยากจะขังก็ขังไม่ใช่ไหว้แล้วหลุดไปถึงแม้ว่าจะปล่อยไปเราก็ไม่ไหวในฐานะเราก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันก็พูดอย่างนะักเกรง พระเจ้าจันทร์พระพุธก็ไม่มีเจตนาจะ่ฆ่าคิดว่าเราจะต้องการเรียนมนให้ได้ต้องการมนเท่านั้นยังถามว่าตาหักว่าเราให้คนอื่นเรียนและคนอื่นไหว้ท่านท่านจะสอนไหมพระเจ้าเท่งบอกว่าถ้าใครไหว้เราได้เราก็สอนว่าแบบเจ้าจประจันพระพุทธเจคิดในใจว่าเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุนัตตาแต่ไม่ได้บอกนะ กลับบอกว่าฉันมีหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงค่อมเธอเป็นคนหลังค่อมจะให้ไปเรียนมึงกับเธอแล้วก็ให้ไหว้เธอแต่ว่าเรียนอยู่ในม่านนะท่านท่านยืนอยู่นอกม่านหญิงค่อมน้ำไหว้ท่านอยู่ในมาน่านท่านจะให้เรียนไหมพระเจ้าประจันเทพเจ้าพร,ระเจ้าอุเ,าเทนก็บอกว่าให้เรียนถ้าไหว้ได้ก็ให้เรียนในฐานะที่ท่านจะเรียนต่อเราก็ไม่ว่า ยึงได้ส่งพระเจ้าเทนไปขังไว้ในที่ขังโจรแล้วตัวเองก็ดื่มน้ําชัยนะเดียวน้ําชัยบาลดูสามวันต่อมาพระเจ้าเทนก็ถามคู่กบขุมว่าก็ราชาของเจ้าไปไหนจับเชเลยได้มันน่าจะฆ่าแล้วจะลงโทษยังไงก็ว่ากันไปแต่พระราชาของเจ้ามีนิสัยคล้ายผู้หญิงไม่ได้เป็นพระราชาที่แท้จริง ไม่สมศักดิ์ศรีในการเป็นพระราชานายผู้คุมก็มาบอกให้ฟังต่อมาพระเจ้าประจันตประโชคก็เรียกลกสาวมาคือพ่านาวาสุนทัตาบอกเวลานี้มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโูกน้ําเต้าเรือนเป็นโรคเรือนน้าเต้าแต่ว่าเขามีมนดีมนของเขาสามารถเรียกสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์ พ่อต้องการให้เจ้าไปเรียนมนนั้นแต่ยะกั้นม่านไม่เห็นหน้ากันปพระเดี๋ยวไอ้โรคเลือนน้ำเต้ามันจะติดเจ้าอยู่ข้างในเรียนยกมือไหว้เขาจะอยู่ไกลไม่เป็นไรเพราะเขาแอนจาย์ขอเรียนมนจากเขาแล้วพ่อจะเรียนต่อลูกสาวก็ยอมรับขั้นถึงวันเวลาก็ไปขอเรียนเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วปรากฏว่าพระเจ้าเทีน สอนไปสอนมาสอนมาสอนไปเธอก็จําไม่ค่ยได้ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าพ่อนก็เลยโกรธบอกอีค่อมปากหนาคล้ายกับปากกระโถนมนเท่านี้ทําไมมึงจําไม่ได้สอนเท่าไรไม่รู้จักจำพระน,นางวาสุนทราชต,ตกใจ ไอ,ไอ้โรคเลือน,น้ำเต้าเนี่ยมันดียังไงฉันได้โกนนาว่าไอ้โรคเรือน,น้ำเต้าทําไมแม่พรามเราอย่างนี้กล่าววาจารยาบคายนี่เราไม่ได้เป็นหญิงค่อมเราเป็นบุตรสาวขุปราชามีนามว่าสุนัตตาทําไมจึงมาดูถูกดูเหมือนอย่างนี้เป็นการหมิ่นพระรมเดชานุภาพเมื่อต่างคนต่างทะเลาะกันท่านพระเจ้าเทิงบอก,ใค,บอกใครบอกว่าใครบอกมึงว่าเบกูเป็นโรคเลือนน้ำเต้า ไอ้ความมโหเกิดขึ้นพันนางก็เปิดมม้เข้าไปดูพระเจาเพลงต่างคนต่างเปิดเจอหน้ากันโอโหที่ไหนได้แม่หญิงข่อมกลายเป็นสามงามที่น่ารักเป็นสกุลลุนชายของพระราคพระราชาแต่ว่าในเรือนน้าเต้าก็เป็นพระราชาเหมือนกันที่พระเจ้าประจันตประชดป้องกันอย่างนั้นก็เกรงว่าสองคนนี้รักกันจะเกิดได้เสียเป็นผัมีกัน แต่ที่ไหนได้เมื่อต่างคนต่างเจอกันต่างคนต่างเห็นกันต่างคนต่างรู้เรื่องกันเรื่องมันก็ลงเอ่ยกันได้ก็เลยเป็นสามีพัญญากันอยู่หลายวันเรียนแบบนี้ในวันในที่สุดเรียนไม่ต้องจบพ่อถามลูกสาวเรียนจบหรือยังลูกสาวก็บอกว่ายังไปเจ้ากยังไปเจ้ากาทุกวันแต่ก็ไปเรียนทุกวันพ่อถามทีไรก็บอกยังไม่จบไปเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์เป่จะมีงานอยู่ในเมืองพระเจ้าเทนบอกว่าบอกพัญญาบอวเราวควรจะหน,นีแต่ขืนอยู่อย่างนี้มันไม่ปลอดภัยถ้าเขาจับได้แล้วก็ตายด้วยกันทั้งคู่ก็เ,เป็นการหมิ่นพ่อหลวเดชานุภาพฉันเองก็ยืนฐานะฉันเลยพระนางวาสุนทต,ตาก็ยอมรับเปหาทางให้ ในตอนกลางวันวันรุ่งขึ้นจึงเข้าไปเฝ้าพระราชวีดากราบทูลว่าการเรียนมนจนจบจนจบแล้วพระเจ้าค่ะแต่ว่าต้องได้สมุนไพรอันหนึ่งจัดเป็นยามาประกอบกับมนถ้าได้สมุนไพรอันนี้มาประกอบกับมนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสําเร็จหมดต้องการอะไรได้สมความปรารถนาพระเจ้าประจันตประโชยพระราชวิดาก็ถามว่าต้องการอะไร เธอก็บอกว่าสิ่งที่ต้องการก็คือหนึ่งภาชนะและประตูสําหรับออกภาชนะตัวหนึ่งกประตูสําหรับออกพระเจ้าประจานุโทโธก็สรงอนุญ,ญาตว่าประตูไหนที่เจ้าต้องการเจ้าออกได้ประตูนั้นโดยไม่มีการ,ารขัดข้องจะสั่งไว้ต้องการภาชนะตัวไหน <c oughs> ที่มีกําลังเดินไหวก็เอาได้เลือกเอาตามความประสงค์ แต่บรรนางบอกว่าการไปหาโอสถอันนี้ต้องไปเวลากลางคืนระเจ้าค่ะ <c oughs> ไปเวลากลางคืนในยามดึกเพราะว่าจะต้องสังเกตดวงดาวถ้าดาวนั้นขึ้นทางทิศไหนโอสถอยู่ทิศนั้นจึงจะปรากฏถ้าดาวไม่ขึ้นโอสถกยายสิทธิ์นี้ก็ไม่ปรากฏกายหมายว่าต้นสมุนไพรจะไม่โผล่ไอเจ้าพ่อก็ตกลงทุกอย่างให้มันได้เถอะอีกคราวนี้แหละ อยากจะได้มนเขากลายเป็นได้ตกสาวตัวเป็นเมียเขา <c oughs> ตามพระบาลีท่านบอกว่าพระเจ้าประจัะนตะโชตมีภาณะที่มีความสำคัญอยู่ห้าได้กันหนึ่งนางช้างคือช้างตรวเมียชื่อพัทธ,ทธวด,ดีเดินไปได้วันละห้าสิบโยนมีท่านคนหนึ่งชื่อว่ากากะเดินไปได้วันละหกโยน มีม้ายอยู่สองตัวคือมา้าม้าเวละกังสิและม้ามุชเกษิเดินไปได้วันร้อยโยต์แล้วก็มีแช่งนาลาคิรีตัวหนึ่งเดินไปได้วันร้อยยี่สิบโยต์ตามข่าวอาริสองอันนี้ท่านบอกว่าในสมัยก่อนพระเจ้าประจันตปรโชตเป็นคนรับใช้ของอิสระชนคนหนึ่ง ในวันหนึ่งพระระเจกพุทธเจ้าเวลานั้นว่างจากพระพุทธศาสนาแต่มีพระประเจกพุทธเจ้าพระประเจกพุทธเจ้าเข้าไปบินาบาตรในเมืองมานดนใจชาวบ้านที่เตรียมตัวในการใสาบาตรให้นั่งเฉยท่านเดินไปตลอดสายไม่มีใครใสาบาตรที่กลับออกมาพยามารยังแปลงกายเป็นชายคนหนึ่งเข้ายกมือไหว้ถามว่าพระคุณเจ้าไม่มีใครใส่บาตรหรือ พระประเจพะพุทธเจา้าท่านมีเยี่านเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าท่านก็นเลยบอกว่าข้าเจ้าทําให้เขาใส่บาดเขาไม่มีใครเขาใส่แล้วก็มารก็บอกว่าเข้าไปใหม่ครับผมจะบันดาลในเขาใส่บารพระประเจพระพุทธเจา้าก,ก,ก็บอกว่าฉันไม่เข้าไปถ้าฉันไม่มีกินฉันจะอยู่ด้วยอำนาจธรรมกิติตเป็นว่าท,ท่านทราบว่าถ้าขึนเข้าไปมารจะดนใจชาวบ้านตกมือขอระเยออกะพระประเจ้พระพุทธเจ้าองคนน์นั้น ต่อมาท่านเดินมาเจ้าน่อยของประจันตป์ระโชตในเวลานั้นเห็นพระประเจ้พระพุทธเจ้าเขา <c oughs> สงสัยว่าบาตรทำไมจึงบาตรจึงถามว่าคุณเจ้าาได้อะไรบ้างมันก็รับถ้าไปมิในบาตรได้อะไรบ้างไหมพร,ระปฏิเจพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าอาตัทาทาออาตตาถาก็อัตมาเดินเข้าไปแล้วแล้วก็เดินกลับออกมาท่านไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้ ท่านก็เข้าใจว่าคงไม่ได้อะไรมาจะนี่มน,น์ท่านให้หยุดก่อนเขาจะยืนยันว่า,าจะใส่บายก็ไม่แน่นอนว่าของจะมีแล้วไม่มีขอพระคุณเจ้ายืนยืนคอยผมตรงนี้ก่อนขอรับักครู่หนึ่งท่านก็รีบเข้าบ,บ้านถามแม่ครัวว่าอาหารสําหรับฉันเสร็จแล้วหรือยังก็ต่อเมื่อเสร็จแล้วจึงเรียกคนใช้ในคืนคนใช้มาคนหนึ่งบอกนี่พอคุณ คนในบ้านใครที่จะว่องไวเท่าเธอนะไม่มีมีเธอคนเดียวเท่านั้นที่มีความว่องไวกว่าคนอืน่นเจ้านั้นเธอจงเอาอาหารนี่รีบไปใส่บาตรพระบาจจีพระ,ระพุทธเจ้าที่ยิงคอยอยู่ที่นั่นเมื่อไปแล้วในคนนั้นก็รีบไปรีบอาหารนั้นก็วิ่งไปใส่บาตรพระบาจจีพระ,ระพุทธเจ้าแล้วอธิษฐานว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอผมเห็นทำนั้นด้วยเถิดกรับและก็ในฐานะที่ผมวิ่งไปแล้ววิ่งมาด้วยความเร็วหลังต้งตากแดดประเภทนี้ต่อไปในภายหน้าให้ผมมีภานะสามารถจะมีภาณนะได้ห้าอย่างคือได้ได้พอนนี้คือหนึ่งภาณนะที่เดินใี้ห้าสิบโยต์หกสิบโยต์ร้อยโยต์ร้อยี่สิบโยต์พระปฏิเจ้าก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาแล้พรต่อไปว่าสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพันสร็จสเร็จแก่ท่านขอความดำริทั้งโปวงจงเต็มดังพระจันทร์ซึ่งมีนาฎีสิบห้าคำสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพันสเร็จแก่ท่านขอความดำริทั้งโปวงจงเต็ม ดังแก้วนีชื่อว่าโชติรสตามที่คําแปลยอย่างนี้ก็อย่างที่พระท่านเรียกว่ายะเาวริวารานะแหละเขาแปลนี่แปลเต็มเป็นนั้นว่าอาศัยที่พานะขา้าพเจ้าประจันวิโชตมีอย่างนี้พระนางวาสุนัตตาจึงเลือกเอาช้างนาลาคิรีที่เดินได้วันละร้อยยี่สิบโยน์จะไม่มีพานะตัวใดตามทันแล้วก็นำเป็นหนึ่งกระสอบ นำทองคำเป็นหนึ่งอสอดขึ้นหลังช้างเวลาเด็กก็พาพระเจ้าเทงขึ้นหลังช้างออกทางประตูที่ต้องการไม่มีใครทัดทานได้เพราะพระราชาอนุญาตไว้แต่ว่าเจ้าหนะ้าที่ทหารทราบขาว่าพระนางวาสุนัตตาพาพระเจ้าเทงขึ้นหลังช้างไปก็ทราบได้ทันทีว่าหนีแล้วเวลานี้ ฉันเออเรื่องนี้ฉันเลยหนีแล้วพาลูกสาวไปด้วยรือว,ว่าลูกสาวพระราชาพาฉันเฉลยหนีก็จะว่ากันไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครรวมความแล้วพระเจ้าเทนก็สั่งทหารติดตามทันทีพอเวลารุ่งสว่างทหารเข้าไปใกล้พระเจ้าเทยนยังปโปรยเงินเรียรายหมดกระสอบค่อยๆโปรยทีน้อยๆเรื่อยๆไปแช่งก็เดินเรื่อยไป บรรดาทหารนั่งหลายเจอเงินเข้าทําไงแต่คราวนี้ถ้าจะตามไปมันก็เสียผลประโยชน์ยังไงไงเอาได้ไปก่อนต่างคนต่างช่วยกันเก็บเงินแย่งกันเงินพักใหญ่ใช้กันช่างก็เดินไกลไปเมื่อเก็บเงินเสร็จเรียเจเรแล้วก็ตามไปใหม่มีตอนนี้ใกล้ถึงชายแดนพระเจ้าเทงก็โปรยทองนีีอรไรอีกตอนนี้ผู้ทหารลืมช้างอีกโปรยทองอีกครั้งหนึ่งเก็บทองอีกครั้งหนึ่ง เป็นว่าช้างตัวนั้นเดินเข้าเขตของเมืองโกสัมพีบรรดาทาหารเข้าราเจ้าเทนบรมสัตว์พระบาทเท่าเธอก็วิ่งเข้ามาล้อมพระราชาไว้วก็นำเข้าพนะนครเป็นนั้นว่าพระเจ้าเทนก็สถา,าบันาพระนางวาสุนตาเป็นอัครมเหสีคนที่สองนีร่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> เรื่องนี้ก็ต้องรวบรักกันหน่อยทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องยาวถ้าต่อไปก็ยาวอีกทั้นแหละว่าความว่าพระเจ้าเทนมีรายมีมีพันยาคนที่สองชื่อว่าพะนางวาสนทตานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่กันด้วยความเป็นสุขความจริงเรื่องของพนนางวาสนทานี่จบแค่นี้จบจริงๆแต่พนางสาม,มาวาดีไม่จบ พราะเป็นพนาวาสนตานี่เป็นมมหสีแล้วก็เงียบเทียบไม่มีข่าวเออฉาวเลยเป็นนั้นว่าเวลานี้เวลาก็เลยห้านาทีเป็นเวลาที่เราจะคุยกันเรื่องข้ติของธรรมะเป็นนั้นว่าในเวลานี้ที่เราฟังเรื่องขพระเจ้าประจันตประโชดความจริงท่านอยากได้เกินไปอยากได้มน ถ้าจะเป็นไม่กันมันก็จะดีกว่านี่จับเจ้าของมึงเข้ามาเป็นเฉลยสิในที่สุดต้องการมน์ของเขาแต่ลูกสาวของเราต้องเสียไป <c oughs> แต่ความจริงก็ไม่น่าจะคิดอะไรมากในเมื่อได้ลูกเขยเป็นพระราชาเช่นเดียวกันก็เป็นของไม่แปลกแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทต, <c oughs> ตัวละครในท้องเรื่องทั้งหมดพระเจ้าประจันตรประโชยก็ดี <c oughs> แห้เจ้าเิงก็ดีพระน,นางวาสุนทัตตาก็ดีเวลานี้ไม่มีตัวไม่มีตนแล้ว <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างตายเมืองโกสัมพีก็อาจจะมีชื่อเป็นเมืองอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็เมืองอุเทนีอุเทน,นีก็เช่นเดียวกัน เวลานี้ในเมืองแขกจะมีชื่อนี้เรืองยังไงก็ไม่ทราบรวมความทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงถ้าเราจะถือว่าเราจะทรงชีวิตอยู่ตลอดการตลอดสมัยก็ดูตัวอย่างตัวละครในเรื่อง <c oughs> ในที่สุดก็แก่ก็ตายเหมือนกันหมดเป็นสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาถ้าเราหวังติดโลกอยู่หวังการเกิดอยู่เราก็จะมีแต่ความทุกข์ แล้วการเบียนไหวตายเกิดอย่างนี้หาที่สุดไม่ได้เป็นว่าบรรดาเพื่อนพิสุสมณีทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัทในฐานะที่ท่านคนดีผมคนดีญาติโยมคนดี <c oughs> ต่างคนต่างก็เป็นสาสยบ,บุตรพุทธเจโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเมื่อในเมื่อพระพุทธบิดาทรงแนะนำว่าโลกนี้เป็นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ไม่ดีจุดที่มีความสุขจริงๆไม่มีความหนักในจิตทัต่งก็คือพระนิพพานละการไปพระนิพพานเราจะทำไงก็ตัดกิเลสสามตัวคือราคะเคะวาโลภะและกะโทสะกับโมหะแต่การจะยกช้างไปจากอกให้มันแสนยากอันดับแรกเราเข้าคอกช้างก่อน เข้าในข้อช้างทางกําลังอันดีช้างเผลอเมลไยจับเมื่อนั้นวิธีเข้าข้อทำอยังไงพอเข้าข้อได้อย่างนี้เราจะไม่ตกมารกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เป็นไม่เกิดเป็นอ,นอสุรกายไม่เกิดเป็นสติฉันอีกอย่างเลวที่สุดเราตายจากความเป็นคนจะเป็นเทวดาหรือผมถ้าพบภาษีอาริยะเม่ใจเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น และวก็กับนี้ยังมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกองฟังเทศจากพระพุทธเจ้าหกองไปนิพผานแน่แต่ความจริงได้ใช้กําลังใจตามนี้ฟังเทศจบเดียวอรานปานิพัน์นั่นคือหนึ่งคิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายเราจะไม่ห่วงใยร่างกายเกินไปขนาดใดที่ร่างกายมีทรงอยู่เราจะสร้างแต่ความดีไม่สร้างความชั่วทาจิตใจให้ผองใส ใช้ปัญญาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จระจอมไใจคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยปัญญาหลังจากนั้นทรงสินห้าให้บริสุทธิ์คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกรรมสี่ไม่พูดโผดไม่พูดคำหยาบไม่นินทาชาวบ้านไม่ยุ่เหาแตกกันไม่พูดวาจาที่ไรประโยชน์ห้าไม่ดื่มสุราเดมีไร กำลังใจตั้งไว้ในพมีาหานสี่เป็นปกติถ้ากำลังใจของมรรดาแต่พุทธบริษัทได้สามารถจับภาวะนิพานได้ให้ส่งกำลังใจไปนิพานเป็นปกติเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปนิพานได้ถ้ายังไม่ปน,นิพานได้เพียงใดเกิดบังเอิญเกิดเป็นมนุษย์เก็เกิดได้แค่มนุษย์ลงอบายจ้าูไม่ได้ จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสดสรงสวยผิวพรรณดีมีโรคน้อยมีอายุยืนนานและเป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไปทรัพย์สมบัติจะบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่มีภยัยไม่ไม่อันตรายคนในปกครองของเราจะว่านอนสอยง่ายอยู่ในวาดและวาจาของท่านนั้นจะเป็นวาจาเป็นทิพย์คือพูดกับใครควทุกคนหลายอยากจะฟัง แล้วปฏิสังขย์ธรรมดาท่านังหลายจะสมบูรณ์บริบูรณ์คือไม่เป็นโรคประสาทและไม่ใช่หลบบ่า <c oughs> ตามนี้สมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีเลนะสุขติงยันติคนมีศินมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายไปแล้วก็เป็นสุขสีเลนะโพกสมาทาคนที่มีศินมีชีวิตอยู่ทรัพย์สมบัติก็ไม่เผืยเคืองตายไปแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากสีเลน,นี่ปุตติยันติ ตายไปแล้วแจกความเป็นคนมีหวังได้สิ่งพระนิพพานอรรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสันอยางบอกว่าเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี